โอเคครับผม สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ อาร์ ที ที วี นะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม เอส เอฟ นะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้ห้ามกอเลยนะครับ วันนี้ห้ามกออ่ะนี้ผมจะเล่นแค่รอบเดียวก็พอนะ เพราะว่าตอนนี้แบตนะครับ ดูแบตดูแบต แล้วตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยนะผมจะง่วงครับ <coughs> นี้แม่ก็จะดูกิ้งหนูสงครามเพลงนะครับ ในโทรศัพท์นะครับ แต่ก็นอนแล้วล่ะนะผมเนี่ย นอนสี่ทุ่มแล้วนะ ต้องดูไอ้เกิดครับมาเล่นเกมตอนตีสี่นะ มันตื่นมาเล่นได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ผมนี่แบบ <coughs> มันมาเล่นได้ไงวะอ่ะแล้วก็ไม่ค่อยชัดนะ อันนั้นก็ต้องขออภัยจริงๆนะ อันนี้ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชัดหรือเปล่านะ อ่า อันนี้ผมจะก็จะไม่พูดมากนะครับ มาเล่นกันเลยดีกว่า ผมว่านะ เอส เอฟ เนี่ย มันมันเล่นไม่ยากเลยนะครับเนี่ยเกมเนี้ย ผมยิงจนเล่นเล่นจนแม่นครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันบั๊กหรืออะไรครับเนี่ย ขอเพื่อนเราฆ่าได้แล้ว โอเคครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมเนี่ยเล่นเป็นนะ มีคนบอกว่า อุ้ยมึงเล่นเป็นเหรออ๋อ กูเล่นเป็นนะ หนึ่งหนึ่งดิไอ้สัตว์หนึ่งหนึ่งดิหนึ่งหนึ่งดิหนึ่งหนึ่งดิ หนึ่งหนึ่งดิ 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 หนึ่งหนึ่งครับมาหนึ่งหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ เบื่อตายนะครับ ถ้าผมพูด ถ้าผมไม่ค่อยพูดก็ขออภัยจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำหยาบนะ อย่าลืมหรือยังครับนะเข้าเกมว่าอัดอัดคลิปกี่นาทีนะ ลืมกันหรือยัง ห้ามลืมนะจ๊ะ โอเคครับยิงครับ โอเคครับเรียบร้อย อ้วตายนะครับ ก็เป็นทีมที่โหดนะครับ ทีมแดงนะ โอเคครับ หลังตกศพ โอเคครับ นี่ครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วหนึ่ง ขอขอขออีกโอ้ไม่ได้ครับ <coughs> โอเคขอไปครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยลงคลิปก็กันเลยกันนะ เดี๋ยวยิงครับยิงยิงยิง โอ้คลิปนี้ดูให้จบนะห้ามก่อ มันมันจะแบบ มันจะได้ไม่เพลินนะ โอเคนะ อุ้ยอุ้ยเอื้อ นะครับผมก็จะใช้โปรแกรมเดินตลอดเลยนะครับ มันดีนะ นี่ โอ้จริง นะครับเอื้อ ตอนนี้ผมอยู่อันดับหนึ่งนะครับ เก้าเก้าครับ เท่ากันแล้วนะครับยิงไอ้เหี้ยนี่อุ้ยไอ้นี่โหดดีว่ะ ยิงดิเพื่อน มึงโหดอ่ะ นี่ชนะแน่เลยครับนี่นะ E I R I N นะ โอเค นะครับ โอเค โอเคครับงั้นสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าผมอัดคลิป น้อยลงก็ขอไปจริงๆนะอ่า โอเคครับบ๊ายบาย